สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน มื้อนี้เฮาก็
มา
มาบ้านดอนหญ้านุ่งพี่น้องเอ้ย
เออ
มาหาแม่น้องมวย น้องมวยเพิ่น
แม่
อยากมาเยี่ยมมายามแม่
คิดฮอดแม่จนน้ำตาไหล
เยี่ยมยามซ้ำถามข่าวพี่น้องเอ้ย
กะมาว่านี่ไปซัก
ลูกเอ้ย
ยาวัคซีน
พ่อได้หมดนะ
เอามาเบิ่งในธงสิมีหยังพี่น้องรุ่นซอยกัน
ให้เบิ่งตัวนี้ก่อน จ้า ฉันมีของแสบของนัวมาฝาก
มารุ่นซอยกันพี่น้องเอ้ยว่าสิเป็นหยังมาใหม่ๆ
ของหมักของหมักของพ่อน้องมวย
อันนี้มาจากต้นเลยได้พี่น้องเอ้ย
มาจากต้นในเฮือน เอา ส่วนตัวนี้เด้
ส่วนตัวนี้เอาออกมาเบิ่งพี่น้องว่าสิเป็นหยังขึ้นนักแท้น้องมวย มารุ่นซอยกันพี่น้องมารุ่นซอยกันว่าสิเป็นหยัง
เสียงวะ
จกออกมาเถื่อละเล็กละหน่อยน้องมวย
มันนี้อยู่บ่ครบหน้าบ่ครบตาเนาะ พอของน้องมวยก็ไปฉีดยาวัคซีน
นี่ ฉีดยาวัคซีน
โอ้ยย้อยได้ใช่ไหม
เขากลางบ่า
เรื่อยกับบุอยู่ บ่าวแม่นกับบุอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ฉีดจบ
จักเพิ่นไปไส
โอเค
หมากไหมโลเดียวหนึ่ง
คือ หมากเงาะพี่น้องเอ้ย
เงาะ ตรงยาง
คนยากก็ได้
แอปเปิ้ล
แอปเปิลกับหมากเกี้ย นัก ตัวนี้บ่เพิ่ม
จ้างอีก
อันนี้คือที่ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยคือแผบ
ผงซักฟอก
ตัวนี้เลยตัวมันขาดดู
ต่อไป
ตัวมันเปื้อน
ต่อไปคือ
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
ขาดตลอด
น้ำยาปรับผ้านุ่ม ให้น้องมวยไหลพี่น้องเอ้ย
แชมพู แชมชิว
ยาสระหัว
ยาสระหัวนั่นแหละจ้ะ สบู่กับบหลาย ชีก้อน
ถึงใจเงย
แล้วก็
ที่ขาดบ่ได้อันนี้พี่น้องในเฮือนในซ่านคือ
ไดปอน แต่ว่าบ่ได้ซื้อแนวพัดบัดนี้ซื้อแต่น้ำมัน
เป็นนัวเลย
สไลด์
ตัวนั้นแหละ ตัวสำคัญเลยเป็นนัวนะเปลืองตลอด
มาหอดแม่ถามหาแป้งนัวโลด ยังอันนี้
ยาสีฟัน
พัน
กินทิศหนึ่งบกุมหดทงหนึ่งช่องสามมือเมื่อทงมันเปลือง
น้ำตาล
ตัวนี้ยังไปจะนะเป็นนัว ตัวมันเปลืองมีแต่ตัวนี้เปลืองที่สุดเลย
น้ำปลา น้ำมันพืช เอาของที่อยากได้
ที่ขาดบ่ได้คือแป้งนัวเพิ่นว่า
นัว กิโลหนึ่ง
<laughs>
สำคัญเลยสะ
ตัวนี้แหละตัวมัน
ยังมีที่สำคัญอีกเนาะ
กินประจำได้ตัวนี้ได้
แม่นแต่ก็
บ่ได้แม่นมีแต่แป้งนัวที่สำคัญแต่มีอีกอย่างที่สำคัญที่สุด
อย่างสำคัญนะพี่น้อง
คือหยังว่าควัน
มาเมื่อ
คืออีหยังน้องมวย
เสือ
เสื้อคลุมให้แม่ใหญ่เพิ่น
อันนี้ให้ผัวเพิ่น
ให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะให้แม่เฒ่าเพิ่นใส่เบิ่งดูว่าสิพอดีหรือบ่
แต่สิพอดีหรือบ่อีพอนะ
อันนี้คือของพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย
พอดีอยู่อีพอนี่
กูยันแต่แอวบ่พอดี
แอว
อย่าแต่แอวนี่แหละใหญ่
ดอก บ่ใหญ่ลงทุนแล้วก็ใหญ่
ป้า ถ้าเบิ่งคือจะว่าอันนี้เราออก
เบอร์เท่าได เนี่ยอะไรเบอร์จ้า
31 บ่เฮ้ยพอดีพอดี
เบิ่งหน้าน้องมวยดูความดีใจของเพิ่น
เบิกบานมื้อนี้ป้าลุงเอ้ย
บ่คือมื้อวานนี่ได้พี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุงลืมเลย พอดีอยู่แม่
นั่น
พอดีบ่แม่เอวเนาะ
ผู้ดีอะไร ผู้ดี
เออนี่
เมียเพิ่น
แอวเรา
ว่าพอดีแล้ว
แอวเราก็สิใหญ่กระแส
อันที่สำคัญ
สำคัญ
สิลืม
ที่ขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็คือ ที่สำคัญ คือสิ่งนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เมื่อสมวยจนซา เงิน5,000เนาะแม่ผากมาให้อัน แต่เบื้องนอกก็200ดอล รวมเป็นเงินก็6,000 บาทแต่ว่าเราก็ซื้อเครื่องของมื้อนี้ก็ เขาจำเป็นในเฮือนก็หมด1,000ก็เหลือมา5,000ให้แม่อะ
หมด 1,000
อีพ่อก็บ่อยู่โอ้ยอยากให้เพิ่นมาจับนำเด้ให้เบิ่ง จับเหงา
จับก็บ่อยากถือพี่น้องเอ้ย
จับยัง
ดีใจ
ดีใจหลายจนมือสั่นมือเซ็ต
จับปิ่นไปทางนั้นน้องมวยเยี่ยงกันดู
เอาทำไม
อ่ะจะได้บ่เนี่ย
เอาจับ
เดี๋ยวจะสิอีก
จับมือเดียวก็ได้นะ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย
เรียบหากล่อง
อวยพรเพิ่นซะแม่ทางเมืองนอก
ไปพรให้เพิ่น
ขอบใจหลายๆแม่ใหญ่บ่แม่ใหญ่น้องได้
เอิ้นลูกก็ได้โดย เพิ่นอายุน้อยกว่าโดย
เออเพิ่นอายุบ่
แม่นบ่
ขอบใจหลายๆลูกเอ้ยเอื้อยน้องเอ้ย
เอื้อยก็ได้น้องก็ได้
ที่เอามาให้ แม่นี่
หาเงินมาให้
ที่ดีใจที่สุดได้เงินมาให้นี่
อายุดีไม่แห้งร่ำรวยร่ำรวย
ให้อยู่ดีมีแห้งให้ร่ำให้รวยเด้อขาคาย
ฝากมาสำใดก็ให้คืนไปกว่านั้น
ขาคายก็ให้ได้ห้ายังก็ให้ได้
ฮอกบ่ได้คอยมาพี่น้องเอ้ย
หางให้มี ให้อยู่ดีมีแห้งแล้วลูกหลานก็ได้เอาเงินมาให้ เขาอยู่ดี
บ่เคยเห็น
พ่ออยาก
มีแห้ง
หน้ากัน
ไปเบิ่ง
มี
จักเทื่อ
พ่อบ่เคยเห็น
ให้ห้าให้ได้
บ่เคยเห็นหน้ากันจักเทื่อ
ขอบใจละลายดีใจละลายสำเนียงก็ยังดีใจเลย แม่ได้เงินมาสำเนียงก็ดีใจเลย
ได้เงินไปนี่สิเอาไปเฮ็ดหยังยาย
อยากได้ยังแม่
สมมุติอยากได้หยัง
ก็อยากได้ยัง
อ้าวก็อยากคันมันจุบตู้เย็นก็จะได้ตู้เย็นนั่นแหละ
ความพันอยากได้ตู้เย็นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ
อยากได้ตู้เย็น เอาเรื่องหมู หมูออกมาไหมเฮ้ย
เพิ่นอยากได้ตู้เย็น
บ่มีตู้
หมูพี่น้องเอ้ย
หมูกิโลนึง
อันนี้สำหรับพ่อเฒ่าเด้อพี่น้อง
ของมา
เพิ่นมักที่สุดว่าซั่น
ของหมักพอเฒ่าคือตัวนี้แหละนี่
สองอย่าง
กระปนกระปนกินกระปนปุ๊บ
สองอย่าง
แม่นี่กินบ่ได้หมู
แม่กินบ่ได้หมู
กินบ่ได้หมูที่
ให้พ่อให้ลูกหลานในเฮือนและกินเนาะ
เฮาก็สิเว้าแจ้งๆสำหรับเงินนี่เนาะเพิ่นฝากมาคือ500ดอลเนาะ
แม่น
ก็คือให้น้องมวยน่ะ200กับบ่าวขวัญแล้วก็ แม่ใหญ่อยู่เฮือนน่ะ100แล้วก็แม่สาวมวยกับพ่อสาวมวยนี่คือว่า200
ก็ขอบพระคุณแม่หลายๆเด้อขนาดบ่เคยเห็นหน้าเห็นตาแม่ของน้องมวยก็ยังมาสวยนี่ยังเว้าถึงแม่เป็นคนแรกเลยที่ว่าคิดเห็นแม่ของน้องมวยอยู่ทางพี่เนาะ
ขอบใจหลายๆยังมาสวยเรือ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยมือบ่าวขวัญก็สั่น
ไกลหาไกลก็
เพิ่นคือ
ดีใจหลาย
เพิ่นก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่เด้อ
ลูกลายลูกลานลาย
ให้เงินเฮามา 500ดอลให้คืนไป
ให้ลำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้ง
100ล้านดอลพันดอลได้ไหมเด้อสาธุ
นี่แหละพี่น้องเอ้ย ของฝากน้องมวย ดีใจแห้งเพิ่นว่า ส่วนธงมาดาวนี่เขาสิได้กลับคืนนะพี่น้องเอ้ย
สิได้กลับคืน
ตัวนี้บ่ให้ธงมาดาวนี่
เอาแต่เก็บไว้ก่อนก็ได้ เก็บสดีก็ได้ อยากให้เห็นหน้าเห็นตาพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ขอบ่อยู่เนาะ
เพราะพ่อเพิ่นไปฉีดวัคซีนพี่น้อง
แม่น
อยู่ว่าคิดอยู่เมือง
เพิ่นบ่อยู่
อย่าติดโควิด
ก็ต้องขอโทษขออภัยก็บ่เป็นหยังดอกเมียเพิ่นก็อยู่ ก็เงินก็คือสิเห็นนำกันอยู่ได้
คือ
ถ้าบ่เห็นคือ
เอ็นอยู่มัน
<laughs> จักเพิ่นสิปันกันได้เฮาก็บ่ฮู้อันนี้ก็แล้วแต่เพิ่น
ก็บ่ได้ปั้นแหละผัวเดียวเมียเดียวอยู่ในทงนำกันใครอยากใส่อะ แต่ขอน้ำเมีย
พอน้ำเมียเพิ่นว่า
เนาะบ่ขวัญ
เว้ามาบัดตาจึ้งใส่บ่าวควันนะพี่น้องเอ้ย
อันนี้คงอันนั้นอันนี้
แม่เพิ่นดีใจหลาย
ใส่เฮือนน่ะแล้ว
ลองมากินแล้วกัน
เฮาก็มากับสิมาบ่โดนเนาะพี่น้องเอ้ยเพราะว่างานการเฮาก็หลาย
ยากเวียกยากงาน
เฮาก็ ย่างเวียกย่างงานก็สิได้กลับบ้านก็ได้แหละ หลังจากที่
เสียง
ซื้อของอยู่ของกินหรือว่า
ก็
สิ่งของเครื่องใช้ ให้กับแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่า หรือว่าแม่สาวมวยหั้นแหละ เพิ่นก็บ่ได้มาจอบกันดนแล้วก็คิดฮอด
หมูนี่ค่ะเพื่อสิได้เฮ็ดกินมื้อแรกก็สิได้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นำเพิ่นก่อนเนาะ
คิดฮอดกันพี่น้อง
ได้ แล้วก็สิไปแช่ตู้เย็น <laughs> เขาใส่ตู้เย็นเขา
ความพันเพิ่นคืออยากได้ตู้เย็น
เขาแช่ตู้เย็นลูกหลานนะโมนี่แล้วเฮ็ดได้จ้ะยังบ่ทันได้
เด้อ มึงหนาน้องมวยยิ้มแย้มแจ่มใสมื้อนี้
แต่ว่ามาบ่เห็นพ่อ
เพิ่นไปฉีดวัคซีน
โอ้ยตะกี้ก็ว่าบ่ไปเพื่อว่าชวนว่านี่ไปนะว่าไปพร้อมกันรถคันเดียวกันนี่บ่ไปดอกเพราะว่ามันมื้อนี้เพราะว่าแต่งสิไปแล้ว
แม่เฮาก็ บ่ได้แบบ
อันนี้ก็ว่าบ่ไปแล้วบ่ได้
ตื่นเต้นกับเพิ่นก็บ่ค่อย เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยเข้ากล้องเนาะ
เขาสิบ่อยากไปบ่ได้หัน ซักยาแล้วมันเคยสอกยาแล้วบ่อยากไปที่แพ้ยา
มื้อนี้เฮาก็คือมาอยู่ที่บ้านดอนยานุ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ไป บ่ไป
ตอนนี้น้องน้ำท่วม
ดอนยานุ่งหรือว่าบ้านน้ำท่วม
ท่วมแล้ว
น้ำท่วมจะเทื่ออะไรแม่
ท่วมแล้วเธอหนึ่งท่วมหน้าท่วมหน้า
<laughs> ท่วมหน้าซื่อๆ
ท่วมหน้าว่าท่านหอดบาท ไม่บัดนี้จักสิหอดใช่แล้ว
ก็มาติดตามไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ย
ท่วมหอดบาทบัดนี้ก็สิโทรบอกลูก <laughs> มาเบิ่งน้ำนี่ มัน
ตัวเพิ่นว่าสิ
ว่าท่วมซ้ำได้
หาตัวเพิ่นเมื่อกี้นี่ว่าสิมาอยู่นำเนาะ
<laughs> มัน บ่ทันนั่น
ก็สิบ่หลายอย่าห่างเลยพี่น้องเอ้ยพอมาฮอดนี่แล้วก็ แม่เพิ่นก็อวยพรไปแล้วเนาะอวยพรท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ว่า ฝากเงินมาให้น้องมวยหรือว่าแม่น้องมวยหั่นแหละอยู่ทางเมืองนอก เพิ่นก็มี
เดี๋ยวเรื่องขอขมาขอขมาเดี๋ยวเฮาก็สิขอทีหลังเนาะแม่เนาะเพราะว่า
จิตใจเมตตา แม่น
เฮาก็พาเอาเมื่อเนาะ
เฮาก็พาเมื่อย่างเวียกย่างงานหั่นแหละแม่เอ้ย โดนๆมาเห็นกันเทื่อหนึ่ง
แต่เฮาก็สิบ่ได้ถ่ายคลิปให้แม่เบิ่งเนาะ
แม่น
ขอขมา
เฮาก็สิพาเมื่อเฮ็ดเวียกทางนั้นเพราะว่าเวียกทางนั้นก็บ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยเกี่ยวกับเวียกงานของน้องไข่ดาวเลยเนาะน้องมวยเนาะ
แม่น
เพราะว่าเพิ่นหาก็ก่อตีนธาตุแล้ว แล้วก็เฮาก็สิกะเกียมหากองบ่อกองบุญ แจกอิหยังก็
ต้องขอมาอัน
ว่ากันไปพี่น้อง จะได้มาฮอดนี้ก็ จะได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยบ่เว้าระยะห่าง พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสบายดี